เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Let's School นะฮะใน part ที่เท่าไหร่เจ็ดแล้วนะครับหลังจากที่เรามีตอน หกจุดห้า ไปนะครับก็คือการอัปเกรดโรงเรียนนะครับผมแล้วก็ทำการปิดไลฟ์ไปเพราะว่าเนื่องจากมีเสียงจิ้งหรีดนะฮะน้องจิ้งนะร้องจิ๊ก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 นะน่ารำคาญมากเลย <laughs> ก็เลยทำการปิดไลฟ์ไปนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวมาอัปเดตเพิ่มเติมฮะหลังจากทำอะไรไปตอนปิด stream นะครับผมก็ผมก็ไม่ได้เข้ามาเล่นนานเลยอันนี้ก็เข้ามาครั้งแรกนะครับวันแรกหลังจากอัดไปนะครับหลังจาก stream ไปนี่คือเข้ามาเล่นครั้งแรกก็คือที่ไปเล่นหลังไมค์มานะทำลานจอดรถเพิ่มเติมแล้วก็โรงอาหารนะตรงนี้คือโรงอาหารนั้นมันใหญ่มากครับผมก็คือมันเกินอะแต่ว่ามันสร้างได้แต่ว่าจะไม่ได้แค่แค่ไม่ได้คะแนนคะแนน building ฮะเพราะว่าคะแนน building มันใหญ่เกินไปแต่ว่าเราไม่แคร์ฮะเพราะว่าตอนนี้เรา max level แล้วอะคือจะแคร์ทำไมแล้วก็ตอนนี้อาหารเราก็ขายได้หลากหลายนะครับผมก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาอะไรเนี่ยเนี่ยมีขายเยอะแยะเลยนะครับเลือกขายได้เลยฮะจะขายอะไรแล้วก็ขายแต่ของแพงๆไปเอาเงินนักเรียนจะได้มากินฮะส่วนเราก็มีตรงนี้ฮะเป็นเต็นท์เต็นท์ขายอาหารเล็กๆนะฮะขายเป็นอ่ามันฝรั่งเผานะครับผมพอดีว่านักเรียนเขาชอบเออผมเห็นนักเรียนซื้อกินอยู่อันเนี้ยซื้อบ่อยมากเลยนะซื้อเยอะด้วยซื้อซื้อมากกว่าไอ้ไอ้นี่ครับข้าวผัดกะเพรา <laughs> เออแล้วก็ผมก็สร้างเป็นห้องน้ำนะห้องดื่มน้ำสำหรับนักเรียนนะตรงนี้เพิ่มเติมสองห้องนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ใส่ไม้กงไม้กวาดเข้าไปเลยเดี๋ยวใส่ไม้กวาดให้เขานิดนึงนะฮะเอาเป็นไม้กวาดธรรมดานี่แหละติดห้องไปห้องแค่นี้ก็ใช้ไม้กวาดไปก่อนนะครับแล้วก็ห้องเรียนตอนนี้เขามีการบอกว่าต้องการคลาสเรียนเพิ่มเติมนะครับซึ่งผมยังไม่มีตังค์สร้างนะยังไม่มีตังค์สร้างเลยก็เดี๋ยวเอาไว้ค่อยสร้างให้เขาแล้วกันแล้วก็นี่ฮะห้องเรียนนี้ผมได้ทำการ modify ใหม่นะทำใหม่หมดเลยก็คือเดี๋ยวจะเอาห้องเรียนห้องเนี้ยเป็นห้องเรียนตัวอย่างนะฮะเป็นห้องเรียนตัวอย่างไหนนี่เป็นห้องเรียนตัวอย่างนะครับก็ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จอันนี้ก็จะเป็นห้องเรียนแบบออกแนวแบบมหาลัยแล้วนะครับเพราะว่ามันจะมีแบบว่าพวกโปรเจคเตอร์เนาะโปรเจคเตอร์โต๊ะอาจารย์แล้วก็โต๊ะอย่างเงี้ยโต๊ะเรียนอย่างเงี้ยดีๆเลยเออออกแนวมหาลัยนิดนึงฮะขนาดไซส์ห้องก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ผมได้ทำการขยายขยายตึกออกมาฮะขยายตึกออกมาถ้าใครสังเกตนะผมจะขยายตึกออกมานะครับแล้วก็เห็นไหมห้องน้ำมันจะไม่ไม่ไม่ชิดเหมือนเมื่อก่อนละส่วนเรื่องบันไดฮะเรื่องบันไดเนี่ยเราวางไปแล้วเราวางไปแล้วเราแก้ไม่ได้นะฮะเนี่ยนอกจากเราจะมาขยับ ขยับเอาเองอะ ผมลองขยับเอาเองหน่อยสิโอเคครบทุกชั้นแล้วหรือยัง ครบแล้วนะฮะ แล้วก็ห้องพยาบาลเดี๋ยวขยับนิดนึงฮะขยับไปตรงนี้ ห้องน้ำชา ติดอะไรติดอันนี้ ติดเจ้านี่เจ้าสิ่งนี้ขยับมาตรงนี้ แล้วก็นี้ขยับตรงนี้ตรงไหม เมาส์กลางผมไม่ค่อยดีแล้วปะ ผม ก่อนอ่านผมก็ทำการเทสอยู่นะเมาส์กลางเนี่ยมันหมุนไม่ได้แล้วนะ ต้องกดคีย์บอร์ดเอาตอนนี้ นี่ก็จะเซ็ง มาเดี๋ยวเรา เริ่มกันเลยดีกว่าครับไป ตอนนี้ผมกู้เงินนะกู้หมดเลย <laughs> กู้หมดแถวเลยตอนนี้ เออ ใช้เยอะไงใช้เยอะ แต่เดี๋ยวปีหน้าเราก็ได้คืนนะครับปีหน้าเรา ได้ตังค์จากเรียนมานะเพราะว่าสอบ แล้วเดี๋ยวพื้นที่ตรงนี้ฮะผู้ชมเห็นไหมพื้นที่ตรงนี้ผมจะเว้นไว้สร้างเป็นร้านค้านะฮะเป็นร้านค้าด้านนอกนะครับผม เป็นโซนด้านร้านค้าเลย ก็จะดูดีหน่อยนะฮะผมมีวิธีฟาร์มเงินครับทุกคน ฟาร์มเงินยังไงเยอะไหม <laughs> ผมแบบไปลองมาคือมันมันมันดีมากเลยนะอ่ะสมมติว่าสมมติว่าอ่ะผม ผมจะเอาเงินตรงนี้ใช่ไหมโรงเรียนนี้ คือเขาให้เราทุกเดือนอยู่แล้ว คือเขามีมา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทใช่ไหมมีทุกเดือนแล้วก็กดมา หนึ่งหมื่นห้าพัน แต่เราก็แลกตรงเนี้ยไปสองร้อยอย่างละสองร้อย <laughs> สองร้อย สามร้อยอ่ะว่ากันไปตรงนี้ คือมันดีมากเลยเป็นแบบฟาร์มเงินแต่ว่าใช้ได้ครั้งเดียวนะต่อเดือนเออ ก็ มีโอกาสก็รีบๆใช้ <laughs> อ่ะแล้วก็ห้องวิจัยฮะดูนี่ฮะตอนนี้โอ้ผมหมุนไม่ได้อ่ะ ค่อยๆหมุนนี้กัน ห้องวิจัยคือตอนนี้คือหรูมากฮะตอนนี้ เป็นไง สุดหรูอะคือโคตรหรูอะคืออยากอยู่อะตรงเนี้ย ไม่ไหวละ <laughs> ห้องวิจัยมันหรูมากเลยฮะตอนนี้ นี่ติดม่านเข้าไป ดูดิ ดูดีจัดมีหลายโต๊ะหลายที่ฮะ ตอนนี้ก็คือแผนกวิจัยของเราก็คือ เต็มหรือยัง ยังฮะขาดอีกสองคน ตอนนี้ห้อง training เราก็อยู่ข้างบนนี้นะครับ ก็พยายาม train อยู่พยายาม train อาจารย์ใหม่ๆอยู่นะครับ train อาจารย์ใหม่ๆที่มาอยู่ห้อง research นะฮะ ก็เดี๋ยวดูว่าใครอยู่ research อะไรบ้างแล้วก็ค่อยๆจัดมาฮะเดี๋ยวเรามาสร้างร้านค้ากันดีกว่านะครับร้านค้า สร้างได้ยังสร้างได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวสร้างไว้สักตรงนี้เลย เป็นขนาด เอ่อ ร้านค้าขนาดหกคูณหก แล้วกันนะครับ ร้านค้าขนาดหกคูณหก ใช้เป็นอิฐนะใช้เป็นอิฐผสมผสมกันไปเดี๋ยวอาคารเรียนเราใช้เป็น เป็นอะไรดีวะ steel เลยเหรอ ใช้เป็น steel มันก็จะแพงอยู่นะ <laughs> ไอประตูนี้เดี๋ยวผมอัปเกรดหน่อยเปลี่ยนประตูใหม่ เปลี่ยนประตูใหม่เป็นประตูแบบนี้ นี่โหมันใหญ่มากเลยนะ ขยับโซนจักรยาน เนี่ยทำไมมันไอ้นี่มันไม่ชอบ ไม่ชอบไปด้วย ไม่เข้าใจเหมือนกันแฮะ ไม่ชอบไปด้วยอ่ะไอตัว ประตูเข้าออกเนี่ย งงเหมือนกัน แล้วก็ทางเข้า ตึ๊บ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  ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเพลงพอมาก โอเค อันนี้คือร้านค้าสองร้านเดี๋ยวเราจะย้ายตรงนี้ไปร้านคุณลุงฮะคุณลุงเรา จะได้ร้านใหม่แล้ว แล้วก็ ตารางเรียนมีปัญหา แก้ใหม่ฮะ แก้ใหม่ ไม่มีห้องเรียนอีก โธ่เอ้ย อันนี้มีปัญหา มีปัญหาทุกๆรอบแหละไอไอเจ้าเนี่ย ไม่รู้ว่าทำไม ตอนนี้ทุกๆคนอาจจะได้ยินเสียงผมเหมือนเสียงขึ้นจมูกนิดหน่อยคือผมไม่ได้เป็นหวัดหรอกแต่ว่า ทำไมไม่รู้เหมือนกันทุกครั้งเลยเวลาอัดคลิปอะแบบว่าเสียงมันจะรู้สึกแบบ ขึ้นจมูกตลอดเลยอะนะผมก็ไม่เข้าใจว่ะ เออเดี๋ยวผมสร้างเต็นท์ ผมทำเต็นท์เพิ่มแล้วกันนะครับเต็นท์ เต็นท์ขายของ เต็นท์ฟู้ดเต็นท์ฮะสร้างเพิ่มหน่อย โอเคชิดชิด ชิดชิดไปเลย แนบชิด โอ้ไม่ได้แฮะ มันให้แค่นี้เหรอ แต่นี้เราได้เราได้เยอะนี่ เอ้ยทำไมไม่เท่ากันแต่บอกว่าผมสร้างตึกไม่เท่ากัน บ้านะ ฟูดเต็นท์ ได้แค่นี้จริงเหรอ นี่มันได้อีกแปดสิบ มันกักไม่ให้เราสร้างอะดิ ใช่ป่าวะ ผมสร้างถึงไหนนะ สร้างแค่ตรงนี้โอเค เนี่ยเอากลางผมเดี๋ยวก็คลิกได้คลิกไม่ได้งงไปหมดละ ปวดหัวว่ะ ก่อนอื่นต้องตกแต่งด้วยต้นไม้ก่อนป๊าบ ใช่ไหมไม่ใช่ มันลบคู่เลยเหรอ เถื่อนเกิน ลบคู่เลย เถื่อนเกิน โอเค แล้วก็สามช่องนี้ สามช่องนี้ เว้นสาม แล้วก็เว้นสาม ปึ๊บ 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 โอเค นี่ก็ล้อมร้าน ร้านก็ขยับมาหน่อยนึง แล้วก็ล้อมร้านมา ตั้งเป็นหม้อ หม้อ หม้อตั้งข้างใน ทุบทิ้งหม้อตั้งข้างใน หมุนอย่างนี้อีกแหละ เออ มีเก้าอี้สองตัวด้านนอกตรงนี้ ชึบชึบ เอ้า มันไม่ใช่สามเหรอ สี่เหรอ สี่แฮะ โอเค แล้วก็เก้าอี้ เก้าอี้ เว้นตรงนี้แล้วก็ยาวมาเลย ยาวมาตรงนี้ แล้วก็ข้างๆนี้เป็นสองโต๊ะ เนี่ยผมคิดไม่ได้เลยเนี่ย คิดไม่ได้ โอ้ย ตายละ ค่อยๆหมุน อย่างนี้ สองโต๊ะ ข้างๆอย่างนี้ ถูกต้องไหม ไม่ถูก ต้องแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ โอเค แล้วก็อันนี้ อันนี้ผมตั้งไปป่ะ ผมไม่ได้ตั้ง แล้วก็ security ไฟ ไว้ตรงนี้ โอเค ขายอันนี้เหมือนกัน ร้านมันเผามันย่าง นะ โอ้ย เมาส์กลางผมใช้ไม่ได้ โอเค ตอนนี้ร้าน ร้านฟู้ดเต็นท์เราเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการจ้างพนักงานมาหนึ่งคนนะครับ เอา เอา status วิจัยโหดๆมานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเด้ง เด้งอาจารย์วิจัยข้างในไปคนหนึ่ง ก็เดี๋ยว เอาคนนี้แล้วกัน ที่สามารถฝึกต่อได้นะ ไป ไปอยู่ในห้องวิจัย ไปอยู่ในห้องวิจัยเลย คนนี้มา แล้วก็เทรนไม่ได้ ตอนนี้ อ่า หัวหน้า หัวหน้าเราคือใคร หัวหน้าเราคือเกเกอรี่ เกเกอรี่คะแนนห้าสิบเอ็ด เอาเดี๋ยวเพิ่มให้เขาไปหน่อยแล้วกัน สักเท่านี้ไป แล้วก็ห้องวิจัยฮะ กดเข้ามา แล้วก็ลากไปที่คนใหม่ที่เพิ่งเข้ามา research ไปเลยครับ แล้วเราก็จะเด้ง เด้งคนหนึ่งออกนะฮะ ก็คือ อาจารย์คนนี้ เดบรา อาจารย์เดบราเราไปขายข้าวฮะ ได้เวลาของท่านแล้ว ที่จะต้องอำลาวงการ research ฮะ ไปเลยฮะ โอเค ตอนนี้ ไอห้องนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราลาลายย้ายร้านคุณลุงฮะ ไปอยู่ตรงนี้กัน มาเลยครับคุณลุง แล้วก็เดี๋ยวขยายเพิ่มเติมฮะคุณลุง เดี๋ยวผมขยายคุณลุงให้ ขยายร้านให้คุณลุงนะ โอเค ลุงก็ขยับมาขายกลางๆหน่อยประตูเดี๋ยวผมสร้างใหม่ให้เป็นประตูบานเล็กๆพอนะคุณลุง อ่า ร้านดูสวยขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวลบของตกแต่งไปนิดนึง จัดดูให้มันเป็นระเบียบหน่อย ลบใหม่หมดเลยแล้วกัน โอเค นี่ด้วย โอเค อ่า อาหาร อาหารตรงนี้เนี่ย อ่ะ สักสองแผง แล้วก็เป็น นี้สักสองแผง ให้มันดูแบบสมจริงหน่อย แล้วก็มีเชลฟ์ขายของเล่นตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ อย่างนี้ละกัน ตู้เย็นหยิบน้ำ เฮ้ย ผิดฝั่ง สองตู้ไป เออ สมมุติว่าเราขายสะอ่า สองน้ำนะฮะ เออ ขายสองน้ำ ไม่ ไม่ใช่สองน้ำอะ หลายน้ำเลย เยอะแยะเลย สมมุติละกัน สมมุติ สมมุติ แบบนักเรียนมา คุณลุงอยากได้อะไรก็ไปหยิบมา หยิบมา หยิบมานะ โอเค นี่คือสตอรี่และเรื่องราวทั้งหมด แล้วก็หน้าต่าง เอาเป็นบานเล็กๆนะกัน ตรงนี้กับนี้ แล้วก็ ตรงนี้ นี้ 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 โอเค หน้าต่างทั่วร้านเลย แล้วก็เป็นไฟเล็กๆฮะเป็นไฟร้านค้าเล็กๆจะติดไว้สักตรง นี้นี่นี่นี่ ไฟร้านค้าฮะ โอ้มันมันห้อยลงมาขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> เออ มันดูแปลกๆแฮะ แล้วก็อุณหภูมิฮะอุณหภูมิ ร้านคุณลุงเรา ต้องร้อนมากแน่ๆเดี๋ยวติดพัดลมไว้ มันเป็นเลขหลักคู่อะเนาะพัดลมมันก็จะแปลกๆหน่อย พัดลมไว้สักตรง ตรงนี้แล้วกัน พัดเฉพาะคุณลุงฮะ คุณลุงขายของ แล้วก็มีฮีเตอร์นิดนึงฮะไว้ข้างๆ แหม ตกแต่งสวยงาม แค่นี้ก็เวล max แล้วอะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลย เดี๋ยวแปะเป็นภาพนี้หน่อยแล้วกัน แล้วก็กระถางต้นไม้ฮะเล็กๆน้อยๆ ให้มันดูแบบว่าเขียวๆหน่อย โปสเตอร์นี้ไป โอเค ร้านคุณลุง ร้านคุณลุงเสร็จแล้วคุณลุงหมายเลขหนึ่ง คุณลุงหมายเลขสอง ร้านอันนี้ เดี๋ยวผมจะให้คุณลุง คุณลุงคนแรกเราขายเป็นพวกขนม ขนมไปแล้วกันนะครับขนม ให้เด็กๆ ขนมและของกินต่างๆฮะ ขนมและน้ำแล้วกัน น้ำน้ำส้มอ่ะ ขนมกับน้ำฮะร้านนี้เดี๋ยวผมให้ เขาขายเป็นเอ่อ ของเล่นของเล่น ของเล่น มีคิวปิกเอ่อ มี ฤดูนี้ฤดูใบไม้ร่วงเหรอ อ่ะเล่นโดดเชือก คือแต่ละของแต่ละอย่างมันก็จะมี บอกนะครับว่า เล่นในฤดูกาลไหนบ้างอย่างหน้าร้อนก็จะเป็นแบบพวก พวกว่าวเงี้ย ว่าวเอ้ยว่าวเล่นสปริงส่วนอันนี้เล่น summer นะ อันนี้เล่น summer เหรอเอ้ย summer ก็ฤดูนี้ เอาไปซิ สุดยอดฮะร้านค้าสองร้าน แล้วก็คน คนเพิ่มใช่ไหม ไม่มีปัญหาฮะคนเพิ่ม เดี๋ยวเราจ้างเพิ่มนี่แหละเอาวิจัยเป็นหลัก วิจัยเป็นหลักโอ้โรงเรียนจะเวลหกอ่ะ ไอโรงเรียนจะเวลเจ็ด งั้นเดี๋ยว เอาใครมาก็ได้ไป ตรงนี้ ใส่ไปเลย ชึบเข้าให้ โอเค เรามีร้านสองร้านฮะ อันนี้ร้านคุณลุง คุณลุงไหม ไม่ ไม่ใช่คุณลุงนะ เป็นผู้หนุ่มเนี่ยแหละ แต่ผมชอบเรียกว่าร้านคุณลุงอ่ะ คือมันอยู่มานานมากแล้วมันเก่าแก่ไง <laughs> เลยกลายเป็นร้านคุณลุงไปเลย มีสักสองร้านไปนะครับ โอ้ ร้านนี้มันชนกับตรงนี้แฮะ งั้นเดี๋ยวขยับ ขยับทางเข้า แล้วก็ทำทางเดินมาฮะ โอเค ทางเดิน งั้นก็เดินออกนี่เลยกัน อืม เดินทะลุไป อยากไปทางไหนก็ไป เออ <laughs> เดินทะลุไป อยากไปทางไหนก็ไป นี่ต้นซากุระ ต้นซากุระ นี่ แปะสองต้นเลย เดี๋ยวทำพื้น พื้นหญ้าแล้วกัน เอ้ย สวยงามอ่ะ โรงเรียนเราเริ่มสวยขึ้นมาทันทีแล้วครับตอนนี้ พื้นหญ้า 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 เออ พื้นหญ้าหน่อย เขียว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 กำลังดี นี่ต้นซากุระตรงนี้มันจะชนกระตึกไหม เรียบร้อยไม่เหลือ <laughs> ไม่ใส่แล้วกัน นี่หนึ่งต้น เพราะตัวนี้คือดินแดนแห่งซากุระฮะ เพราะงั้นมันจะต้องมีซากุระเยอะๆหน่อย เนี่ย แล้วอยู่ดีๆเมาส์กลางผมก็คลิกได้ขึ้นมาทันทีทันควัน ไม่รู้ทำไมกัน นะ เออ ผมก็ไม่อยากจะทะเลาะอะไรกับมันละ ไอ้เมาส์กลางเนี่ย ไม่รู้เป็นบ้าอะไร <laughs> ไม่รู้เป็นบ้าอะไรของพี่แกนะ เออ โอเค ไม่โรงเรียนเราดูสวยขึ้นเยอะเลยอะ สวยไหม ผมว่าสวยนะ ตรงนี้ร้าน ร้านค้า เป็นพื้นหญ้า พื้นหญ้าให้หมด ไปต้นซากุระ ตรงนี้ ตรงนี้ไม่ได้ แล้วก็ห้องนี้บ่นร้อน อ่า ห้องนี้ยัง ยังสร้างไม่เสร็จ ห้องนี้ยังสร้างไม่เสร็จฮะ เดี๋ยวจะเป็นห้องตัวอย่าง สปีกเกอร์ฮะ ลำโพง ลำโพง นี่นึกถึงเวลาไปเรียนมหาลัยฮะ มันจะมีลำโพงงี้ ด้านหน้าสองตัว ด้านข้างด้านหลังฮะ ตรงนี้ติดไม่ได้ติดหน้าต่าง <laughs> ตรงนี้ติดหน้าต่าง แล้วก็ตารางสอนเนี่ย ตารางสอน เรียนอะไรบ้างดูตรงนี้เลย ลูกโลกฮะ อย่าลืม ไม่ลืมเด็ดขาด ทำให้โต๊ะมัน balance กันอะเฉยๆ <laughs> แล้วก็แผนภูมิ นี่ฮะ อ่าฮะ ทำให้โต๊ะมันดูไม่โล่งฮะ มันจะได้พอดีกับบอร์ดหน่อย แล้วก็ นี่ ชั้นวางแบบ หรูๆอะ แล้วก็ที่ห้อยอาหารฮะ สองอัน เผื่อเผื่อไว้ก่อน Classroom desk Classroom desk เราไม่ต้องมี นี่รูป รูปใครวะ ลืม <laughs> เออ แล้วก็ชั้นวางหนังสือขนาดเล็กๆ เดี๋ยวไว้สักตรงนี้ละกันนะฮะ ชั้นหนังสือขนาดเล็กๆ อืม แล้วก็ชั้นแบบ อย่างนี้ อย่างนี้หน่อย อุ้ย เผลอลบหน้าต่างทิ้งไป เอ่อ อะไรกัน มันมีอะไรไหม คือแค่นี้ห้องก็ห้าดาวแล้วอะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยอะ อาจจะเป็นดอกไม้แล้วกันนะ เพิ่มความสวยงาม ตกแต่ง ตกแต่ง ผ้าม่านเหรอ ติดผ้าม่านให้ห้องเรียน เออว่ะ เออว่ะ ห้องเรียน เป็นกระจกฮะ แต่ว่ามีผ้าม่าน เฮ้ย มันดูหรูมากเลยนะเนี่ย อย่างเงี้ย คือโอเคเลย <laughs> โอเคเลยนะ โอเคเลย แล้วผ้าม่านก็ยาวเฟ้ยเลยนะ ไม่เป็นไร รับได้ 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 แล้วก็เอาอะไรอีกอะ มันไม่มีอะไรแล้วอะนะ ห้องเรียนมันก็จะโล่งๆเงี้ยนะ อ่ะเดี๋ยว ใช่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  ผมจะทำ สิ่งนี้ให้ ก็คือตู้กดน้ำฮะ ให้นักเรียน ได้ดื่มกันหน่อยในห้องเรียน มีตู้เดียวฮะ มีตู้เดียวพอแล้ว แล้วก็ เอาไม้กวาดติดห้องไว้ไหม ผมไม่ทำความสะอาด เออไว้ทำความสะอาดห้องฮะ ห้องเรียนของตัวเอง ถังขยะ ภายในห้องใช้แบบนี้แล้วกัน แบบนี้โอเคแล้ว อันนี้คือห้องตัวอย่างฮะ ห้องตัวอย่าง ใช้เงินเท่าไหร่อ่ะ ผมอยากรู้มากเลย ผมอยากลองสร้างมากเลยสักห้องหนึ่ง <laughs> อยากรู้มากเลยว่าใช้ใช้เงินเท่าไหร่ตรงนี้ อย่าเลยดีกว่า เออ พอมันเป็นตึกอย่างนี้มันก็ดูสวยดีเนาะ เออ ดูดิดูดิ ชิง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 กันใหญ่เลย <laughs> ชิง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 กันใหญ่ เอานี้ไปสามหมื่นจุกจุกเออ การที่มีฟู้ดเต็นท์ด้านข้างก็ดีนะ นักเรียนออกมาก็ไปซื้อได้เลย ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บกันใหญ่ ฟาร์มทิปเสร็จแล้ว ได้เงินมาสามพัน ฟาร์มเสร็จ ฟาร์มเสร็จ ฟาร์มต่อ ฟาร์มแล้วฟาร์มอยู่ฟาร์มต่อ ไปฮะ นี่ก็มีปัญหาตลอดเลย เออ เดี๋ยวรอนักเรียนเต็มแล้วกัน ตอนนี้ research เราไปอย่างฉิวฮะ ไป ไปอย่างฉิวเลยอะแต่ละอย่าง research กันไม่ถึงวันแล้วมั้งเนี่ยตอนนี้ <laughs> แต่ละอย่างแต่ละอย่าง นี่ก็เหลือพื้นที่ว่างอีกสอง สองคน รับใครมาดี เดี๋ยวเรารอตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ให้มันเสร็จเสร็จ เดี๋ยวผมจะทำเป็นไอ้นี่ละ นี่ ห้อง security ฮะ มาละปลดล็อก เดี๋ยวเราไป research กันด้านของลิฟต์ฮะ ลิฟต์ ตึกบริหารเราใช้ลิฟต์ มา ห้องนี้มาเลยฮะ ลบประตูออก ใส่เป็นอันนี้แทน สอง gate gate เดียวก็พอละ โอเค เดี๋ยวก็พอละ แล้วก็ เดี๋ยวใส่เป็น นี่ อย่างนี้ โต๊ะกล้องวงจรปิด แล้วก็ใส่อาจารย์ที่ดูไป ปึ๊บ ปึ๊บ อุปกรณ์ เอาไว้ระงับเหตุการณ์ โอ้โห ดู <laughs> อุปกรณ์โคตรโหดร้ายเลยว่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ติดกล้องไว้ในห้องฮะ นี่ ตรงนี้เลย ติดไว้ ตรงนี้มันโล่งอ่ะ ทำอะไรดี <laughs> ผมก็จัดโซนไว้ที่เดียวกันนะเนาะ เออ มัน มันโล่ง มันโล่ง อืม อ่ะจัดให้มันดูสวยๆหน่อยแล้วกันสักสี่ตัว ชุบ จอหนึ่งเนี่ยมันดูได้ยี่สิบตัวนะ ตอนเนี้ยคือมีสี่ก็คือแปดสิบตัวในโรงเรียนนะฮะ โอ้โหเยอะ แล้วก็เดี๋ยวใส่เป็นหน้าต่าง ใส่เป็นหน้าต่างไปนะฮะ แล้วก็เดี๋ยว ไฟ ห้องมันต้องใช้แอร์ป่าวะ มันมีเนี่ยเดี๋ยวแอร์ออก อ่ะใส่สักหน่อยใส่สักหน่อย ใส่สักหน่อยใส่สักหน่อยประมาณนี้ละกัน โอเค เฟอร์นิเจอร์ Security ก็วงจรปิด นี่ นี่ ดูอย่างนี้เลย โอเค เดี๋ยว อืม ตอนเนี้ยผมกำลังคิดว่าผมจะทำตรงนี้เป็นหน้าต่างใช่ปะล่ะ ผมจะทำหน้าต่างแบบเว้น เว้นอย่างนี้ดีหรือวางติดไปเลย ถ้าเว้นอย่างนี้ก็ดูสวยนะ เรามองตรงนี้ อ่ะ มองตรงไหนดีวะ เรามองตรงนี้มันก็ดูสวยดีนะ เว้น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  หรือจะเว้นไว้ดีไหม คือปกติมันก็เว้นช่องอยู่แล้วไงหน้าต่างแบบเนี้ย แต่ถ้าเราเว้นแบบนี้ก็โอเคก็ดูสวยอยู่ โอเคแบบนี้แล้วกัน เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน กดเล่นไปก่อน เพราะตอนนี้เรายังไม่มี ยังไม่มีงบมากพอที่จะ ใช้แบบนั้นนะ <laughs> โอเค อ่ะเดี๋ยว part นี้ก็ไว้ที่นี่ก่อนแล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะว่า โรงเรียนเราจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายฮะ เจอกันครับผม